สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆในการลับมีดนะคะ ด้วยสิ่งของในครัวที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดที่เราใช้ทำอาหารอยู่ประจำนะคะ แล้วก็บางทีก็ทื่อจนหั่นอะไรไม่ออก แล้วหินลับมีดเราก็ไม่มีนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการใช้สิ่งของรอบตัวที่อยู่ในครัวเราเนี่ยค่ะ เพื่อลับมีดให้กลับมาคมสามารถหั่นผักหั่นเนื้อหมูได้อย่างสบายใจกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะคะเรามาดูมีดของเราอันนี้นะคะ เนี่ยขนาดว่าหั่นพริกนะ ก็ยังแบบว่านานนะคะเนี่ย ไม่ไม่ยอมออกเห็นไหมคะ หั่นยากมาก แต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือถ้วยแกงเนี่ยค่ะ ให้เราหาถ้วยที่มันจะมีลักษณะเป็นบุ๋มๆลงไปอย่างนี้นะคะ วางได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำมีดไปจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมีดถูไปถูมาแบบนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ถูสลับไปเรื่อยๆประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็ลับมาเกือบๆสองนาทีแล้ว เนี่ยนะคะ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมว่าหั่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะคะ ในการที่เราจะสามารถลับมีดได้ จะเห็นเลยนะคะว่าเริ่มมีรอยคมมากขึ้นค่ะ วิธีที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่เราใช้ประจำแล้วก็ทื่อเหมือนกันนะคะ อันนี้ยิ่งหนักเลยค่ะเนี่ย หั่นไม่ออกเลยนะเนี่ย หั่นแทบไม่ออกค่ะ อันนี้เราก็ใช้ของใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือครกนี่เองค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นสากก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือวิธีการเดียวกันเลยค่ะ นำมีดไปจุ่มน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ปาดซ้ายปาดขวาไปนะคะ ให้มันเฉียงเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีเช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าไม่ถนัดใช้ครกนะคะ สากก็ได้ค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลย เนี่ยนะคะ ปาดซ้ายปาดขวาไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดเลยนะคะ จะใช้ครกก็ได้ สากก็ได้ ก็คือมีดจะคมเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ครบเวลา สอง นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองหั่นพริกดูค่ะ นี่นะคะ จากเดิมเมื่อกี้ที่หั่นแทบไม่ออกเลยนะคะ นี่ หั่นง่ายมากค่ะ นี่นะคะ วิธีที่สองเราก็จะได้มีดที่คมขึ้นมาเยอะมากๆค่ะ มาดูอีกวิธีหนึ่งกันค่ะ อันนี้ง่ายมากๆ หาอะไรไม่ได้ใช้ของใกล้ตัวเลยนะคะ นั่นก็คือแก้วน้ำนี่เองค่ะ แต่เราจะต้องหาแก้วน้ำที่มีลักษณะก้นแก้วเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยมีนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูอันนี้เป็นมีดเล่มที่สามนะคะ นี่นะคะ ก็ หั่นยากเช่นเดียวกันนะคะ แต่เล่มนี้จะคมกว่าสองเล่มแรกหน่อย แต่ก็หั่นยากอีกอยู่ดีนะคะ ก็คือใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมีดไปจุ่มน้ำนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราถูกับก้นแก้วแบบนี้นะคะ ถูไปเรื่อยๆ หนึ่งถึงสอง นาทีเช่นเดียวกันค่ะ แต่แก้วเนี่ยเขาก็จะมีความลื่นกว่าเป็นก้นชามหรือว่าเป็นเขียงกับสากต้องระวังมือนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาอะไรไม่ได้จริงๆ แก้วนี่แหละง่ายๆเลย สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันค่ะ อืม คมกริบเลย หั่นได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่เราจะหาของใกล้ตัวแล้วก็นำมาลับมีดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อตอนเราทำอาหารอยู่แล้วมีดไม่คมแล้วก็ไม่มีที่ลับมีด แต่ถ้าเกิดว่าใครมีที่ลับมีดก็ใช้ที่ลับมีดได้เลยนะคะ มีดทื่อหั่นไม่เข้านะคะ ทำยังไงดี นี่ก็เป็นเคล็ดลับวิธีดีๆง่ายๆที่นำมาฝากกันนะคะ